เฮ้ย สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้นะครับ ผมเนี่ยมีเรื่อง อยากจะบอกผู้ชมว่า ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่คลิปเนี่ยมันโด่งดังแล้วนะครับ ผมก็ขึ้นหมื่นก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับผมกดนะครับผมก็ขอบคุณมากเลยคลิปนี้เป็นคลิปที่บอกเลยว่าดีใจมากๆเลยเอาจริงจังเอาเลยจริงจังจริงจังละ วันนี้นะครับผมที่ผมเนี่ยมาอยู่ในโพลซีสไตล์เนี่ยก็เพราะว่ามานั่งหาใครเครียดนะครับผมเพราะว่า ผมเจอโปรครับ ซึ่งไอโปรตัวเนี้ย เหมือนเป็นแบบว่าตอนแรกอะผมก็คิดว่ามันไม่ใช่โปร เห็นเพื่อนเตือนว่าเออมีโปรมันมีโปรผมก็เออก็เริ่มเอะเอะใจแล้ว นะมันเอะใจแล้วเพราะว่าตอนที่ผมเล่นอยู่อะมันมีเสียงรถเข้าไปเข้ามานะ ผมตอนนั้นผมยังไม่ได้อัดคลิปนะเออผมยังไม่ได้อัดคลิป แล้วตอนนั้นเนี่ย คือผมไม่สังเกตไง คือผมก็คิดว่าโปรเนี่ยมันแบบว่ายังไงคิดว่าโปรแบบเดินทะลุไอ้เหี้ยไม่ใช่เว้ยมันขับรถไปมาไอ้สัตว์เลยผมนี่ผมแบบ หน้าเหวอเลยอะคือแบบผมแบบเศร้าเลยเฮ้ยเอ้ยและแรงตกนิดนึงด้วยนะ โอ้โหเศร้าใจเลยแบบโอ้โหกูจะชนะอยู่แล้วอะแล้วแล้วโดนชนเพราะโปรอะเออ นะผมแล้วก็ผมก็ได้อัดคลิปมาส่วนหนึ่งนะครับผมถ้าใครอยากจะไปดูแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณบักอ่ะก็ขอบคุณจริงๆที่ อ่าคนดูเนี่ยขึ้นเยอะมากเลยนะครับก็ต้องขอบคุณจริงๆท่านั้นไปดูกันดีกว่าครับไป
โอ้ชัดเจนครับโปร นี่นี่คือโปรใช่ไหมครับเนี่ย โกงเกิน ไอ้เหี้ยโกงเกินโกงเกินแบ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 น โกงโกงโกงไอ้เหี้ยที่โกงดูดูไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โห โกงจัดโกงจัด
เล่นงบหมิ่นไม่ยิงแล้วพวกที่นี่
โอ้เล่นอย่างนี้ไอ้เหี้ยขี้โกงไอ้เหี้ย ที่อย่างชอบเลย
อ่ะโอ้โหสุดยอดเลยนะครับผมโปรแม่งโหดมาก เอาเรื่องครับโปรแม่งเอาเรื่อง คือแบบ ในใจตอนนั้นอะเนี่ยผมโดนเนี่ยตายในบ้านนี้นะครับผมตายในบ้านนี้นะครับผมผมโคตรเจ็บใจเลยแบบแม่งโปรมาชนผมได้ไงแม่ง คือแบบผมเนี่ยคือเล่นปกติเลยเว้ยแต่โปรแม่งมาชนแบบเต็มเต็มแล้วแม่งชนทั้ง map เลยเนี่ยเนี่ยมันชนทั้ง map เลยนะ เออดูดิครับนี่มันยังไม่จบอีกนะครับผมนะครับเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยคือผมคือแบบผมเนี่ยแบบ อุตส่าห์แบบกำลังดันแรงแบบปกติอ่ะเออแล้วแม่งมีโปรอยู่ในแรงด้วยโหสุดยอดเลยเฮียถ้านั้นไปดูต่อเลยครับ โหเกินเนี่ยมาชนเนี่ยแม่ง
ชนกูล้มด้วยดูดิชนกูล้มด้วย ไอ้เหี้ยกูก็ว่าอยู่ทำไมกูขับไปทำไมมันทำไมมันไอ้นี่แปลกๆว่าแม่งขับไปขับมาชนนั่นเองไอ้เหี้ยกูกำลังเล็งอยู่ไอ้เหี้ยแม่งฆ่ากูแบบเต็มตาเลยชนแม่งไอ้สัตว์ โคตรเหี้ยตอนนี้กูโคตรโกรธเลยไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งกูกำลังเดินมาเหี้ยมาชนกูกูคิดว่าแม่งคนปกติไม่ใช่คนปกติคนโปรแล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ โกงโกงอื้อหือโกงอื้อหือ ตายโกงเนี่ยโอ้โหเหี้ยโกงเนี่ยดูดิ โอ้โกงไอ้สัส ถ้าเจอคนนี้ก็แบนด้วยนะฝากแบนนะตัวเนี้ยโกง แบบดูโกงเกินรถไม่พังด้วยนะไอ้สัตว์รถไม่พังด้วยอื้อหือ อยู่รถไม่พังด้วย
และนี่คือช็อตของโปรนะครับที่มันเข้าหินนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับถ้าใครถ้าใครเห็นชื่อนี้ก็แบนเลยนะครับผมไม่ต้องปล่อยไม่ต้องปล่อยให้เขาแบนเลยนะแบนเลยนะครับอย่าปล่อยเลยนะครับผมถ้าเล่นแบบเนี้ยคือคือแบบเขาไม่สนุกเว้ยเขาไม่สนุกเลยเว้ยถ้าเล่นแบบเนี้ยคือไม่มีใครผมว่าโปรชนะนะครับผมผมผมก็เลยออกนะครับคลิปนี้ มีแค่นี้จริงๆนะครับแบนเลยนะอย่าปล่อยเชื่อผมอย่าปล่อยแม่งมันจะไม่สนุกนะครับผมแม่งเล่นอย่างเนี้ยคือไม่สนุกเลยกูแบบเล่นปกติไอ้เหี้ยแม่งไม่สนุกเลยแบบกำลังแบบยิงอยู่เลยโอ้โหโดนชนในแบบเนี้ยโคตรเจ็บใจด้วย เออ นะ โอเคอะก็วันเนี้ยผมก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็ดูว่าดูไว้ว่า ถึง มันเล่นโกงเนี่ยแม่งแม่งไม่ดีนะเว้ยเล่นโกงแล้วมันแบบขี้โกงคนอื่นอะคนอื่นเขาเล่นปกติอะเข้าใจปะเขาเล่นปกติอะเขาเขาเล่นปกติมึงก็เล่นแบบโกงๆมันเล่นไม่ดีเออ ผมผมก็แบบ เนี่ยผมก็จะโมโหมันก็โมโมโหดีก็โมโหนะเดี๋ยวก็โดนอ่ะเดี๋ยวก็โดนแบนอ่ะเออเพราะว่าตอนนี้น่าจะมีคนแบบกดแบนเรียบร้อยแล้วผมด้วยผมก็แบนด้วยนะฮะไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ผมผมคนเดียวนะมีหลายคนที่แบนเลยนะ ในทีมผมก็แบนเหมือนกันนะครับผมให้ดูดิครับโอ้โห รู้ผลรู้แพ้ชนะครับคือโปรชนะผมเพื่อผมเถอะโปรชนะ เลยครับผมถ้านั้นไปดูต่อกัน
แต่ชนไม่ธรรมดานะชนแบบเมื่อกี้เลย ชนแบบหายหายหายเลยอ่ะดูดิ เนี่ยแบนด้วยนะครับแบนด้วยนะครับโปรอ่ะดูดิดูดิโอ้โหโอ้โหเกิน โอ้โห โอ้โหโปรมันเห็นอยู่ดีอ่ะมันเปิดแสงแฟลชโปรมันก็เห็นอยู่ดีอ่ะไอ้เหี้ย เราแม่งเล่นอย่างเล่นอย่างนี้ออกแล้วนะเป็นไงมันก็โปรก็ชนะเออออกแล้วโธ่ เสียดายว่ะ แม่งกูกำลังนี่อยู่เลยสปายครับท่านผู้ชม